Keep on falling for me, I love the way you feel. I came here to drop some money, dropping all my money.
โอ้ ครึ่งหลอด ก็อย่าถ่ายอย่างนี้ดิ เอ้ย โอ้โห เมื่อกี้ผมสวยแล้ว แต่แบบ อื้อหือเทแม่งเอาเยอะ อย่างนี้ได้ก่อน ผมขอแนะนำเพจขาย ไอ ดี เกม Rov ที่มี skin rare rank สูง เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี และเพจนี้ยังรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง Rov ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพจเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคว่าเพจเท่านั้น
Skill ultimate พร้อมแล้ว
อืม เดี๋ยวดาร์กไปฮะไม่เป็นไร
Skill ultimate พร้อมแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้โหเอ้ย What the fuck ตังทั้งนั้น ตังทั้งนั้นฮะตังทั้งนั้น ไม่ได้ต้องบนโดนว่ะ หยานหายว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> พยายามแล้วแต่ไม่ได้
ของเราถูกโจมตี
ได้โอมิอาร์มรีบต้องรีบได้โอมิอาร์มอะแล้วก็ เอามุรามอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ้าวตายเลยครับอย่างนี้ เฮ้ย ล็อกคีปเฉย โอ้โห จบดีครับอย่างนี้ โอ้ มันเป็นล็อกคีป ผมจะกด ออโต้ โอ้โห โอเค ตาย ตายแบบ เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย What the fuck มากันอย่างนี้เหรอ กด auto ไปล็อกคีปนึกว่าจะเข้าคน กดน่าจะเกินระยะแหละฮะ อืม งั้นแหละตายแล้ว เสียดายอยู่นะ กดคนเดียวเล่นกับคนดูครับพี่ กด อ่า เล่นกับคนดูครับผม ตายครับ นี่ก็ไหวชิว นี่ก็ไหวชิว เอาแล้วตาย เอาอย่างนี้ผม อร่อย เอา สวนตายได้นะ ถ้าไม่มีทาร่าเมื่อกี้ ไม่มีทาร่าเมื่อกี้ผมเอาเอ้ย เยส ซูมโคตรแม่น แล้วเขาจัดไปสี่แล้วไงเอลสูตัวเนี้ย เอาว่ะ มูลาต้องเข้าฮะมูลาต้องเข้า เขาออกกอสะท้อนเลยว่ะทาร่าผมไม่ยุ่งกับทาร่านะเออ ไม่ได้ตีตัวอื่นแทนนี่คือได้ดาร์กใช่ไหมเอได้กอนใช่ไหม ยังดีนะยังดีนะฝั่งเรามีสกัด ยืนหนาๆหน่อย ชิวเลย เฮ้ย แรงอีกนิดนึง อีกนิดเดียวโอ้โห โอ้โห นึกว่ากดอันติไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ย
Keep on falling for me, I love the way you feel. I came here to
เรียบร้อยอันติมาพอดีนะครับผมอ่าอย่าบอกนะว่านาคอสเราจะชนะบ้าง ขอเถอะ <laughs> นาคอสของเราเอ้ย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  เอาได้นะเฮ้ยแล้วมันจะเอาจริงนะ
An ally has been defeated. Onslaught.
มีวิธีสู้ เจอพวกทาลงทาร่าอย่าไปตีมันฮะให้เพื่อนจัดการ ให้เพื่อนจัดการไปฮะให้เพื่อนจัดการไป เอ้ย เฮ้ยอย่างงี้เอ้ย เยสไหวชิว คาฟีนี่มันยิงผมเฉยอยู่ตรงนี้เหรอนึกว่าไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับเทนเหรอเฮ้ยโอ้โห อยากจะเข้าไปมาก อุ๊ยอุ๊ยเอ้ยเอ้ยทำไมผมกระตุกวะ เกือบละเกือบละเกือบละ เฮ้ยยิงโดน อือหืออร่อยอย่างนี้อร่อยใจเย็นนะ ด้านล่างก่อน รู้ว่าผมเอาเวฟเอยผม จานก่อนอะ เฮ้ยหลบ ปาด อ้าวไม่อยู่ไอ้เหี้ยไม่นะ ปาด เอ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะเอา ยิง ตีอ้าวไปไหนวะ <laughs> อยู่ตรงนี้เหรอ่ะเนี่ย <laughs> กำลัง warp ชัวร์เมื่อกี้กำลัง warp ชัวร์พี่ทาร่าพี่แกก็ศูนย์เจ็ดเลยเหรอ เฮ้ยเอลสูจอกเกาะเรียบร้อยอย่างนี้ก็โดนไปดิครับ นี่ผมปล่อยบนแบบโกโก้เลย เอ้า ตายไหม ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหคาฟินี่ น่าเข้าจัด เอ้ยเอ้ยเอ้ยปาดเอ้ยไม่ตายไม่ตายเอาจบนะ ไม่ได้วะ เฮ้ยหยานหยานหยานดิ้น เฮ้ยเอ้ยไม่นั่นกว่าแล้วไปครับผมไปเดี๋ยวเอาดาบคริก่อนเนาะนี่น่าจะได้คลองชิวๆฮะ อืมอยู่ในล่างเยอะ ป้อมบนก็จะแตกแล้วสกัดทำภารกิจไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ พยายามอย่าโดน damage เยอะ เอออย่าโดน damage เยอะได้บทละได้บทละ เฮ้ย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 หยานหยาน ผมต้องเล่นแบบ อย่าเข้าสุดเดี๋ยวเข้าสุดเดี๋ยวผมตายแล้วก็คือ เลี่ยงไงเราต้องโฟกัสแบบโฟกัสตัวหนึ่งก็คือ carry มัน จบนะฮะ โฟกัส carry มันโฟกัสตัวแบกมันนะฮะเฮ้ยโดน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  เฮ้ย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันกดล็อกคิวกดล็อกคิว โฟกัส carry โฟกัส carry โอเค เจ็บเจ็บถึงก็ต้องกดดูดใหญ่อะผมบอกเลย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตายตายตาย carry ตาย เราแค่นั้นพอครับเพราะมันมีเคียวเมื่อกี้ผมเข้าสุดไม่ได้แล้วมันก็เสียเคียวแล้วมันก็ตายแล้วมีเพื่อนไปเก็บงานให้แต่ carry เราก็ตายว่ะ แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันจะรีวเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้วผมต้องรีบหาตังค์เอาก่อเกิด เฮ้ยเอาจริงวะเนี่ย เฮ้ยเทน กูเกือบตายมันโยนนั่นน่ะอย่านะ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหยามกดล็อกคิวสวยสกัด สกัดสวยแล้วสกัดสวยแล้วเอ้ยสวยแล้วลิเลียสวยแล้วเพื่อนอย่างนี้สวยแล้วเพื่อนนั่นนะที่เรียกว่าทีเด็ด
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ผมมาแล้วไง มาแบบตรงๆโดดใส่แบบโกโก้ เดี๋ยวเข้าเข้าออกตายโอเค จบ นั่นแหละครับ โฟกัสโฟกัส carry แล้วก็ออก สกัดไปเก็บงาน เออสวยนาคอสผมชนะแล้วว่ะเฮ้ยนาคอสผมชนะแล้ว หกสิบหกดาวนะผมเกมนี้ อือหือเล่นดีจัดเล่นดีจัด